กวาดเอาเขาเบิดกวาดขี้เยอะไปเซอร์ฮันอีหอว่าว่าน้องกวาดดินเซินนะ
อ้าว เนี่ยถอดปากอะไรยากไปเบิ้ง
จักยามก็ได้เขาสิเข้ามาเนาะ
ต้องยำเลยยังวะ
ถอดปากแต่ละคนคนเข้าไปเบิ้งนี่ยอดไปเลยตัวนี้
ห้องรูปนะหมอ
เออ
พ่อก็บอกว่าควรลงห้านมาจ้างเอาที่ดินมาจังเททับมันโลด
สามล้านกว่า
เททับได้
สาม สามพัน
คันขี้ดินมาน่ะ
กวดกินเยอะลงห้านโลด
งานนี้เรื่องนั้นก็นี่มัน
เอามาเข้ามาแล้ว
มันเป็นอะไรคือคนเพื่อติดตามคือ
อ้าวก็เจ้าก็ซิบเจ้าก็ซิบเจ้าก็ซิบครบเองก็รถหนึ่ง
เพื่อ ได้สละเพื่อ
มันคนติดตามมันเหมือนจะในในประเทศและต่างประเทศมันก็จะเบิ้งเหมือนว่ามันแปลก
เออพวกนั้นก็ตาม
อืม
อย่าไปเห็นเฮามันก็เห็นเป็นระเบิงเพิ่น
เออ
อัน
มันเป็น
แปลก
คิด
ระเบิง
คือประเทศลาวไปเยี่ยมฮันเยี่ยมนี่บ่
คิด
เจ้าอี
มาตักเอาพวกเขาเจอไปเออ เขาไปตักเอาอยู่พี่
โอ้
ไปเพื่อ
ซุ่มซุ่มน่ะนะซุ่มสมประทานน่ะมันบ่เอามาให้เจ้านี่
ไปบ้านได้เลยนะ
มันไก่ข้านอาม่ามันไก่
เนี่ยบางญาติถ้าคนเนี่ยมัน
อืม
เขาว่ามันไก่เขาว่าอาม่าแล้วก็หน่อย
คนติดตามสี่พันกว่าเนี่ยญาติ
อืมนั่นแหละ
เรื่องเรื่อง
นี่นะเริ่มกูเอ็ดเนี่ยสี่พันก็ไม่หอดห้าพันทอดห้าพันมันเป็นมันละมีเงินแต่มันต้องหยอดหอดห้าพันมันมีหึ่น
อืม อืมอืม อืมมันก็เรียกห้าตัวตายได้ละแต่ถ้าเจ้าของจะโดนลงมาแต่ทำไมอ่ะอืมเนี่ยคนติดตาม
นะ
อ่ะก็
อืม
ก็คอนเทนต์ก็ได้ตัวละเดี๋ยวนั้น
หมอนอน
คอนเทนต์แหละ
ติดมากันทั้งเชื้อ
คอนเทนต์
คอนเทนต์คือกันเฮ็ดตลกเฮ็ดเฮฮา
อืม
เอาเอางูปลอมถิ่มใส่เขาเขาเขาก็สะดุ้ง
อืม
ฮ้องเออก็เป็นคอนเทนต์คือกัน
งานหนักอย่างนี้เหรอแต่มาข่อยละนั่งเด่นอยู่นะบ้าไปกูส่วนอยู่นั่นเด้
ยัง ยังไม่ออกก็ยกพระเขามาน่ะก็ทำท่าสะดุด
งานหนัก
อืม
พระ
เขาว่า
เด้คอนเทนต์
เขาก็
แต่นักมันนักว่าก็หาใหม่ของ
คนก็เฮาเบิ่งเออ
แหง
มันต้องมีครับแปลคอนเทนต์ผมได้ยินอยู่คอนเทนต์คอนเทนต์นี่หมายถึงว่า
โอ้ยกูมาต้องวีนะพี่ยา
แกล้งหรือหยังก็ให้ให้เข้าใจผิดหรือแกล้งเออเออ
ทั้ง ทั้งทั้งแกล้งทั้งบ่แกล้งล่ะแม่นเบิดแหละแกล้งก็ได้บ่แกล้งก็ได้ จริงก็ได้บ่จริงก็ได้
อืม อืม
แกหลดแก
อ่า
แต่ว่าแม่เข้าใจผิด
นี่ว่า เอา
อ่า
แต่มันมีคำแปลอยู่
แกไปแล้วนะ
อ่าด่า
แต่ว่าหยังคอนเทนต์คนไทยกับ อัน
มาแต่เมื่อวานมาเพศมาเห็น
เว่าทับซับเฮ็ดนั่นนี่มันเป็นการผิดเด้มันผิดเด้
หลังคนว่าหลัง
มัน
อืม
คนว่าเอ็ดแต่ไก่
เข้าใจผิดได้แต่เว่าภาษาอังกฤษบ่อันนี้เนี่ยมันแต่มีคำแปล
นับมือยังว่าผัวเอ็ดแต่ไก่น่ะ
เว่าทับซับบ่อันนั้น
บางคนเขาว่า มีผู้เฮ็ดอยู่
เดินนี่
นี่กันก็อัปเดตอัปเดตไปเบิดจักหยังอัปเดต
เดิน สาวแปดมือเด้อนับนะ
อืม
อืม
มันจะไก่เพื่อบ้านนี้
คอนเทนต์กินเขาว
อืม
อันนี้ก็ก็เป็นคอนเทนต์คือกันนี่คอนเทนต์กินเขาว
หนึ่งสองอาทิตย์หนึ่งร้อยหนึ่งสองอาทิตย์หนึ่ง
แล้วยังว่านับมือเบ้อ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์มันก็เริ่มแล้ว
จริงก็ได้บ่จริงก็ได้คอนเทนต์ตลกก็ได้บ่ตลกก็ได้
โอ้ไปรับความแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดให้คนตกใจก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์คือกัน
มาวันพุธนี่การอย่างอาทิตย์กว่าๆนั่นละนั่นละ
ก็ยังสองอาทิตย์แม่นตัวละสิบสี่วัน
เหลือเวลาอาทิตย์เดียวยังว่าอันเฮ็ดนะ
นี่เลยเอา
อาทิตย์นั้นคือกลางสวนซ้ำ
ตัวนี้ก็ได้นะ
วันที่สิบสอง
เจ้าพ่อคอนเทนต์
สองหมายถึงเริ่มงานนะนะสิบสองสิบ
เอาคนหนวดนี่หรอ
นี่ประกาศนะ
สาม
นั่นละ
ว่ามือเหลือล่างถ้วยบอดด้วยสิมาล่าง
สิบสี่
ได้เยอะเรื่องงานนะ
อย่าไปล้างถ้วยฮะ
เริ่มงานกันเลิก
นี่กันกับ option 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 คือแท้แล้ว
เลิกเพิ่ง เดิมอยู่แล้วนี่
option คือทางเลือกสาม option กับสามทางเลือกโอ้ยยัง option option อ้าวคอนเทนต์ไปหามาดูแปลว่าอีหยัง
เอามันแล้วก็แล้วล้างถ้วยนะ
จะเต็มงานเนาะ
สร้างเรื่องเล่านี่แหละ
จะเต็มงานมันต้องเต็ม้
โอ สร้าง
อ่า
ต้องเต็มอาทิตย์หนึ่ง
เออสิแมน
อ่าสร้างเรื่องเล่า
โอ้สร้างเรื่องเล่า
สร้างเรื่องให้มันเกิด
เออแต่งเรื่องสร้างเรื่อง
ให้คนให้ให้คนเขาไปเบิงให้คนเขาไปเบิง
อืมแมนแมนแมนเออแมน
อืม
ทำเจ้าของ
สิแม่นคำคำอาจารย์มาเนี่ยสร้างเรื่อง
อืม
พักอะไรไล่
สร้างเรื่องจริงบ้างบ่จริงบ้าง
สร้างเรื่องสร้างเล่า
ยังยินดีแปลว่า
อ่า
อืมซึ่งเรื่องจริงบ่จริงก็ตาม
อยู่เออมาบ้านแล้วมันจะได้ลืมได้หลามันกินของเขาเรา
อ่าจริงบ้างบ่จริงบ้าง
อืม
คันคันเรื่องจริงก็คือผัวเมียด่ากันเนี่ยก็ไปถ่าย
เออ
ก็ได้เป็นคือกัน
ก็ได้คือกันคน
อ่า
โหอยู่หนาใคร
ติดตาม
ถ้าถือสิเฮ็ดเล่นเฮ็ด
ปี ตั้งเขาเลยเจ้า
ไอ้เตรียมกัน เตรียมกันหั่นนะ
งัวไผงัว
ก็ได้ก็เป็นคอนเทนต์ได้คือกัน
แต่เริ่ม
ให้คนเขาไปเบิ่งให้คนสนใจ เขาเอิ้นสร้างจุดสร้างจุดสนใจ
ครับ เออแมน
อ่า
อืมสินี่ละคอนเทนต์แล้วมีคำแปลอยู่
เห็นบอโทรทัศน์เขาเว้านั่น
เออ นี่ล่ะสร้างจุดสนใจ
เออสร้างสนสนใจสร้างเรื่องสนใจ
งัวไม่พอกันดอก
ปล่อยอยู่หนาใครปี
อ่า
โทรทัศน์เขายังเว่าอยู่อันพวกว่าเป็นเพื่อจะแบบเรื่องดีมาอ้อ
อ่า
ข้าวเหนียวไว้ดอกเพราะว่า
เขาก็หายข่าวเรื่องดีๆมันคนเขาไปเบิ้งก็ได้จะเครื่องห้ากันลันแถมตีกันบางบางอย่าง
ลำปีเขาก็เอาลุ้มละสาวบาทจะลุ้มพนักตามลุ้มมาละแตงโมเขาก็เอาจะสี่สิบเขาก็
เออ ข้าวหมึกบ่
มกเขียดไปนี่แปลง
มันอยู่กลางป่าเพิ่งแล้วมันย่อใหญ่ไปแถวนั้น
โอ้
คนจะว่าไม่ได้ปูเพิ่มจักแล้ว
ลูกใจไล่บ่ผมผู้หนังบ่งาม
เมียแพงเนาะเอาลุ้มละสาวบาทก็พอค่อยว่าแตงโมต้นละสี่สิบตัวนี้แล้ว
ข่อยละบ่ว่า
กะหล่ำปีเอาหลุมละเศร้าตี
เขากินแล้วแต่เขาบ่ได้ค่อยกินข้าวได้พวกนะ
กินรถหมูข่อยบ่บ่หันหมูข่อยก็บ่กินเลย
อืม
เนี่ย
กินแตงโม
ก็กินจ้ะ
ลืมบอก
ว่า
มาอันจมเจียววันอยู่ตู้เย็นนั้นเดี๋ยวมาเสิร์ฟปลาเข้าละมาเอิญจังเสิร์ฟเมื่อวานนี้ก็เอามาทายเหลือไว้สองมือกัน
เนี่ยเนี่ยไปซื้อกันซะไปแล้วก็ไปแล้ว
เอากลับเงื่อนขอพักก่อน
เออไปห้องงานแล้ว
แล้วแล้วแล้วฉันแล้ว ให้เพิ่นไปขับรถเอาไปไว้เจ้าคนเนาะเอามาเราจะเอารถขึ้นมาไว้
ให้เพิ่นถิ่มลงในกว่าหันแหน่
น้องสาวบ่บ่งนะจังปางนี่ถอยเราเทลงให้
ถ้าถิ่มไว้หันหมอมอหิมหิม
บ่เบรกไม่ดีก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันอาจารย์เพิ่นคันเบรกเขาเฮ้ยตี
โอ้ ปีน้อยนี่ โอ้
เบรกบ่ดีเพิ่นว่านะ
ระวังเด้อเบรกไม่ดีตกลงสาได้นะ
นายทอง.